ก็ ขอบพระคุณ องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกานะครับ ที่ได้มีการ ตัดสินคดี ของผมนะครับกับพันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัว ที่ เจ้าของอาหารหมาในเศรษฐสุภากับพวกนะครับ ได้เป็นโจทก์ฟ้องผมเนี่ยนะครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับ พันตำรวจโทยศ เรืองยศเกษรบัว ที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับพามาถึงหกปีในการต่อสู้คดีนี้นะครับ ก็ศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษา ยกฟ้องนะครับในคดีที่นายเศรษฐสุภาซึ่งมีทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความให้กับ นายเศรษฐสุภา ศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษายกฟ้องว่าสิ่งที่ผมกับพันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัว นะครับ คำฟ้องคือว่าผมฟ้องเท็จ แล้วก็เบิกความเท็จ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ศาลอุทธรณ์ มีคำพิพากษาออกมาว่า ทนายจำเลยไอ้ทนายของโจทก์ก็คือทนายของนายเศรษฐสุภาก็คือทนายตั้ม ยืมมือศาลเป็นเครื่องมือ ในการร่วมกันกลั่นแกล้งนายอัจฉริยะเพื่อมุ่งหวังเอาชนะ นะครับโดย รู้กัน นะครับแล้วก็ร่วมกันสร้างหลักฐานเท็จ นะกับ โจทก์ในคดีนี้ก็คือนายเศรษฐสุภา ต่อมา นายเศรษฐสุภาก็ใช้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด สามารถ ยื่นฎีกาได้นะครับ ก็รอมาหกปี ล่าสุดนะครับศาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกา ก็ยืนนะครับตามศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ ยกฟ้องผมกับพันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัวคดีถึงที่สุดเรียบร้อยนะครับว่า ไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องก็คือไม่ได้ฟ้องเท็จ ไม่ได้เบิกความเท็จ นะครับแล้วก็ไอ้สิ่งที่มีการลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นะครับตามที่ผมถูกทนายตั้ม ออกไลฟ์สด ออกใน เฟซบุ๊ก ต่างๆนานามาหกปี กับพันตำรวจโทเรืองยศเกษรบัว ว่าเป็นเรื่องที่ มีการนำเอกสารทะเบียนราษฎร์ ของภรรยาของนายเศรษฐสุภา นะครับออกไปเนี่ยนะครับ ศาลก็ชี้นะครับว่า พันโทเรืองยศเกษรบัวกระทำตามอำนาจหน้าที่ ถึงแม้ จะลง แบบไหนก็ตาม ก็ไม่มีความผิดตามกฎหมายเพราะถือว่าได้กระทำตามอำนาจหน้าที่ นะครับดังนั้น สิ่งที่ถูกกล่าวหามาหกปีก็ นะครับศาลตัดสินผมกับพันโทเรืองยศเกษรบัวเป็นผู้บริสุทธิ์ ในคดีที่นายเศรษฐสุภากับพวกนะครับซึ่งจริงๆเราสามารถฟ้องกลับได้นะครับเนื่องจากว่า ศาลอุทธรณ์เนี่ย ได้มีคำพิพากษาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกับนายเดชนายเศรษฐสุภากับพวก นะครับ ได้มีการสร้างหลักฐานเท็จ ก็คือปลอมลายครับนะทำลายปลอมขึ้นมาแล้วก็เอาทะเบียนราษฎร์ที่ตัวเองได้มาจากตำรวจกองปราบคนหนึ่ง นะครับเอามาใช้แล้วก็เอามาใส่ฟาร์มผมนะหาว่าผมเป็นคนเผยแพร่ซึ่งจริงรายกลุ่ม นะครับเหลือเท่านี้นะซึ่งจริงรายกลุ่มเดิมเนี่ยเป็นกลุ่มเก่าเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยมีทั้งหมดร้อยคน แต่วันที่เอามาฟ้องเราเนี่ยนะครับมีเพียงแค่สิบกว่าคนนะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้พิสูจน์อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็การใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างนายเศรษฐสุภากับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย ก็ คุยกันก่อนที่จะมานะครับแจ้งความผมที่สภ.เมืองพระนครศรีอยุธยา ก็หลักฐานทั้งหมดนะครับ เป็นไปตามที่ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง นะครับอันนี้คือ ถือว่าเราก็ผ่าน สิ่งที่ถูกกล่าวหามาหกปี ก็ขออโหสิกรรมให้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดไปนะครับเพราะขณะนี้เนี่ย คดีที่ ถูกศาลอาญาประทับรับฟ้องแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในเรือนจำ ก็รับกรรมอยู่ ก็ต้องแจ้งอีกเรื่องครับว่า ขณะนี้ศาลทุจริตภาคเจ็ด ก็มีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีที่พนักงานอัยการคดีทุจริตภาคเจ็ด ได้มีการฟ้อง นายสิทธาเบี้ยบังเกิด แล้วก็ร้อยตำรวจโททวีปสุขชู แล้วก็พันตำรวจโทสกลวิน นะครับ ทั้งสามเนี่ย ร่วมกันสร้าง นะครับร่วมกันสร้าง มาตรการพรบยาเสพติดร้อยทับสอง อันเป็นเท็จนะครับซึ่ง เรื่องนี้ศาลทุจริตประพฤติมิชอบภาคเจ็ด ก็ได้มีคำสั่งรับฟ้องทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ตำรวจอีกสองนายของสภ.กระทุ่มแบน นะครับในการอ้างว่า สามารถช่วยเหลือผู้ต้องหาคดียาเสพติดโดยใช้พรบมาตรการยาเสพติดร้อยทับสอง โดยอ้างว่านายธีรวัฒน์หรือออยบุญรอดเนี่ยนะครับ เป็นคนให้เบาะแสในการจับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่กว่าแต่แท้จริงแล้วนะครับ มีการสร้างหลักฐานเท็จกันขึ้นมาก็คือทำบันทึกจับกุมอันเป็นเท็จ นะโดยตำรวจแล้วก็ร่วมกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนำไปยื่นที่ศาล นะครับเพื่อขอให้นายธีรวัฒน์หรือออยบุญรอดหลุดพ้นคดียาเสพติดแล้วก็มีการรับเงินจำนวน สี่แสน บาทซึ่ง ปรากฏต่อมาภายหลัง มีการออกหมายจับนะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้วก็พันตำรวจโทสกลวินและร้อยตำรวจโททวีสุขชูเนี่ย นะครับตามหมายจับของศาลสมุทรสาคร แล้วก็คดีนี้ มีการ ช่วยเหลือจากอัยการทุจริตภาคเจ็ด มาตลอดเวลาหกปีเช่นเดียวกัน นะใช้เวลาหกปีในคดีนี้จนกระทั่งผมไปร้องขอความเป็นธรรมอัยการสูงสุด นะครับท่านอัยการสูงสุดก็คือท่านไพรัตน์นะครับที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับซึ่งมีการ ช่วยเหลือกันโดย อัยการทุจริตภาคเจ็ด ก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง สิทธาเบี้ยบังเกิดกับพวก ปรากฏว่าพอไปถึงชั้นอัยการสูงสุด ท่านรอง อัยการสูงสุดมีความมีความเห็นกับคำสั่งของ อธิบดีอัยการทุจริตภาคเจ็ด นะครับ ด้วยการสั่งฟ้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกับพวก นะครับแล้วก็มีการแจ้งข้อหาแล้วก็นำตัวไปฟ้องที่ศาลอาญาทุจริตภาคเจ็ดเรียบร้อย น่าจะขึ้นศาลประมาณปีสองพันสิบเก้านะครับปีหน้านะ ก็ต้องมาดูว่าในปีหน้านอกจากคดีของเจ๊อ้อยแล้ว ในคดีของร้อยทับสองเนี่ย ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับจะรับ ผลกรรมอย่างไรนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ รับเวรรับกรรมไปตาม สถานภาพของการกระทำที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้มีใครไปกลั่นแกล้งอย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ย นะครับ ผมเองผมก็ไม่มีการฟ้องร้อง นะครับสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือ นายเศรษฐเดชสุภา นะครับกับพวกแต่อย่างใดนะครับเพราะถือว่าก็ หมดเวรหมดกรรมไปสักทีเพราะว่าเหนื่อยกับเขามามากแล้วนะครับ ในวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันสิบแปดเนี่ย ก็จะมี การอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ได้มีการฟ้องผมที่ศาลอาญานะครับซึ่งศาลชั้นต้นก็ได้มีคำพิพากษายกฟ้องนะครับในคดีที่ ผมได้มีการ <coughs> พูดถึงครูสาวเปียโน ที่ได้มาร้องกับทางทางผม นะครับว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะครับ ได้กระทำกับ ครูสาวเปียโนอย่างไรนะอันนี้ก็ รอศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาในวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันสิบแปดนะ ถ้าชนะก็ นะครับก็ไม่ไม่มีการฟ้องร้องแต่อย่างใดเพราะ หมดเวรหมดกรรมไปสักทีนะครับ กับสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย ก็เหลือเพียงอีกแค่คดีสุดท้ายนะครับคดีวันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็หมดนะครับแล้วก็เหลือที่ที่ทนายสิทธาเนี่ย ถูกฟ้องที่ศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบภาคเจ็ดเท่านั้นเองนะครับส่วนเขากับผมก็ถือว่า ก็จบ กันนะครับโดยที่ผมก็อโหสิกรรมให้นะเพราะว่า ไม่อยากจะไปค้าความแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากนะ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ก็ต้อง กราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ สืบเนื่องจากว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้เป็นคนที่ชี้เบาะแส <coughs> ให้กับหน่วยงานของตำรวจ และหน่วยงานของรัฐบาล ในการจับกุมเจ้าพ่อบุหรี่ไฟฟ้านะครับและสามารถ ดำเนินคดีกับนายซูซูเฟิง นะเป็นคดีพิเศษที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ แล้วก็ยังมีการจับ นายทุนคนจีนนะครับที่เป็นนายนายทุนตัวใหญ่ ในการเปิดโรงงานผลิต บุหรี่ไฟฟ้า นะครับที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการจับกุม นะครับแล้วก็ร่วมกับ ตำรวจ บกบ รวมทั้ง หน่วยงานของ ตำรวจก็คือหน่วยงานปภนะครับหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ จับกุมเจ้าของโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ได้ของกลางจำนวนมากพร้อมทั้งเครื่องจักร รวมมูลค่าแล้วไม่น้อยกว่า นะครับ ห้าสิบล้านบาท สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยนะครับตัวการใหญ่ก็ถูกเข้าส่งไปในเรือนจำ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับทางตำรวจไม่ได้มีการขยายผล นะทางตำรวจไม่ได้มีการขยายผลแต่อย่างใดแต่ทาง ดี เอส ไอ ได้มีการขยายผลไปถึง เส้นทางการเงินของกระบวนการผลิตไฟฟ้า มีการดำเนินการเรื่องของ หมูเถื่อน ตีนไก่เถื่อน นะครับเรียกตีนไก่เถื่อน ก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด เราไปร้องกรมปศุสัตว์เราไปร้องหน่วยงานของ ตำรวจ ก็ ไม่มีความคืบหน้ามีแต่ความล้มเหลว เราข้อมูลไปให้ก็ไปบอก นะครับผู้ต้องหาให้โยกของออกไปนะครับ ผมเองก็มีการไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับ บริษัทนอมินี ต่างชาตินะครับก็คือบริษัทจีนสีเทา หรือบริษัทนอมินีต่างชาติเนี่ย นะครับพวก ชาติเขาเรียกว่าประเทศกัมพูชา นะครับที่เปิดบริษัทนอมินีในไทยแล้วก็ใช้เงินผ่านโพยก๊วนในการตั้งคนไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนจีน หรือคนต่างชาติ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คดีก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะ การปราบปราม หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับ เกษตรกรที่กระทบ เป็นวงกว้างนะครับ ทั้งเรื่องของ หมูเถื่อน ตีนไก่ ก็เงียบหายไปจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็รับอาสา นะครับ รับอาสา เป็นคณะ ทำงานให้กับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านสุชาติชมกลิ่น ในการที่ จะเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษ ของ กระทรวงพาณิชย์ ในการ เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันในการ ชี้เป้า แล้วก็ร่วมปฏิบัติการ operation ในคณะทำงานของ ที่ปรึกษาของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านสุชาติชมกลิ่น ซึ่งวันนี้ได้มีการแต่งตั้ง